สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ปันปันกับตากล้องนะคะ พวกเราสองคนเนี่ยจะมาดักกุ้งตามน้ำแห้งค่ะ เพราะวันก่อนเนี่ยปันเดินมาแล้วปันเจอหมายนี้ไว้นะคะคาดว่าน่าจะมีปลาเล็กปลาน้อยจะหลบอยู่นะคะ กุ้งฝอยก็อาจจะมีหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะคะ อ่า วันนี้ปันก็ใช้ ใช้เหยื่อกุ้งอะค่ะ ปันใช้อาหารน้องหมากับ ลำผสมกันนะคะ ใช่ไหมตากล้อง
ปลาร้านิดนึง
ปลาร้า
นิดนึง
ปลาร้านิดนึงนะคะ วันนี้ที่จริงอะตากล้องบอกว่าต้องใช้ ใช้อาหารปลาแต่ว่ามันไม่มีนะคะ
ครับ
อ่า ก็เลยใช้อาหารน้องหมาที่มีอยู่ในบ้านนะคะก็เลย
ฉุกเฉินครับฉุกเฉินไว้ก่อน ดีกว่าไม่มีที่แรกอาหารปลาไม่มีเราใช้อาหารหมาแทนเพราะมันกลิ่นมันพอพอพอๆกัน
อืม ค่ะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้นะคะ ไหมเนี่ยมันรกมาก ซึ่งเราต้องใช้
เคี่ยว
ทำความเคี่ยวทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยลงไปวางนะคะ เดี๋ยวยังไงก็รอชมกันค่ะว่าตรงนี้จะมีตัวหรือเปล่า จงไหม
ได้อยู่นะ อู้
โหใหญ่มาก มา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  โหใหญ่มาก หอยเชอรี่นะคะ ทุกคนใหญ่มาก
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่มาก
กี้เจออีกอันหนึ่ง นี่
วู้อ่าใส่ถุง
เยอะเยอะเอ้ยนี่เนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยนี่
อ้า
โอ้ เยอะ เดี๋ยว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  ดูต่อ
เปิดไปเปิดมาเจอแต่หอยเยอะแยะเลย
เออ หอยเต็มเลย หอยเพียบเลย แถวนี้มีเปล่าไม่รู้
ปันเจอแล้วนะคะ ปันเจอหอยแล้ว นี่ ตัวใหญ่มาก นูอีนูอีปันเจอแล้ว
เอาใกล้ๆไม่ลึกไม่ต้องลึก
แต่รู้สึกว่าน้ำเน่าเหมือนกันนะ
ไม่งั้น อืมมีกินอยู่
น้ำมันไม่ไหลผ่านนะคะ น้ำก็เหลือแค่แอ่งแอ่งเล็กๆฝอยๆน้อยๆ
ก็ลองดักดู
อืม
ลองดักดูนะลุ้นรอลุ้นด้วยกัน
พรุ่งนี้เช้านะคะ
อืม อืม
ที่ปิดนี้ไม่ได้ปิดกันคนนะคะ ปิดกันตัวเงินตัวทองเดียวตัวเงินตัวทองจะเอาของปันไป ทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เราจะมากู้ที่ดักกุ้งของเรา นี่คือที่ดักกุ้งของเราแล้วข้างหน้ามีคนมาดักรอบ ไปเราไปดูกัน สงสัยเมื่อวานหลังจากที่ปันกลับไปน่าจะมีคนมาดักรอบ
อ่า
ดักรอบ เออ
ระวังจมนะ
จ้า
จะได้เรื่องไหมเอ่ย กระเหยื่อสูตรใหม่ของเรา <laughs>
อู้
อุ้ย อุ้ยติดติดติดไหลเฮ้ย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 ไม่ได้ปลาช่อนด้วย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอช่อนเข้ามา
หอยเพียบเลย
ไหน อืม หอยเต็มเลยครับ
อุ้ยได้ปลาช่อน
เฮ้ยแล้วปลาช่อนเข้ามา
ไปไปเราไปดูไหมเราไปดูไหม
เฮ้ยมันจะเลื้อยหลุดเปล่า
อุ้ย ทุกคนหลังแรกก็สุดยอดแล้วอะ
เฮ้ยปลาช่อนเข้ามาได้ไงอะ
ปิดก่อนนะปิดปะ
ฮะ
ปิดไหม
เออปิดกันก็ได้ โอเค
อุ้ยปลาช่อนไซส์งามๆค่ะ แต่รูปปลานี้ไม่ใช่ปลาซิวนะคะเป็นปลาอะไรนะ
ปลาช่อนจะมากินปลาแน่เลยเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปปลดดูที่บ้านนะ ไปไปต่อไปต่อ ทีแรกนึกว่าปลาไหล
เรามาลุ้นกันค่ะ
โอ้โหทั้งหอยทั้งปลาเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้โห
อะไรขนาดนี้
ปลาอะไรอะพี่อันนี้เขาเรียกว่าปลา
ไอ้ปลากิมอะ
เออ
ตัวเล็กก็เต็มเลย น่าจะมีหอยเหมือนเดิม เนี่ยหอยมาอยู่ข้างหน้าแล้วเห็นปะ
อืม
โอ้โห
โอ้โห
ก็ต้องยก นี่มาดักหอยหรือมาดักกุ้งเนี่ย <laughs> ฮะอุ้ยมาดักหอยหรือมาดักกุ้งหอยเต็มเลย โอ้โห
เนี่ยทุกคนไม่มีแต่หอยอะ แล้วหอยตัวเบลอเบลอเลยนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
กลับมาแล้วนะครับ มาดูมาดู มาดูสิ่งที่เราดักได้ เราตั้งใจจะไปดักกุ้ง แต่สิ่งที่ได้คือ
หอยครึ่งกำมัง
ปลาช่อน แล้วก็ปลาช่อน
ปลาช่อนตัวหนึ่งค่ะ
ทุกมาหนึ่งตัว ได้หอยไปครึ่งกระป๋องครึ่งกระมังนะแล้วก็ปลาอีก สรุปก็คือเหยื่อที่เราใช้ปลามันชอบแล้วก็หอยชอบ แต่กุ้งไม่ชอบ ดูดิ เนี่ยไม่ต้องเสียเวลาหากุ้งหาหอยเลยนะครับ ได้มาครึ่งกระมังแล้วเนี่ย แค่ดักทิ้งไว้อะก็ได้แล้วอะ
ปลาช่อนอ้วนดีนะปลาช่อนอ้วนมากเลยค่ะ
ปลาช่อนใส่อ้วนเยอะ อืม
เขาได้กินอิ่มไงแล้วดูรูปปลาเพียบเลยนะคะ
อืม ต้องใส่ ลูกปลาอยู่ในท้องหลายตัวแล้ว
เยอะเลยอะ
อืม
หอยก็ได้มาครึ่งกำมังนะคะ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าหอยเนี่ยเราจะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรดี
อืม
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
อืม นั่นแหละเอาไปลวกเอาไปต้มเอาไปลวก
เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ โอ้ตัวเดียวนะคะ